สวัสดีทุกคนกันนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft นะครับ map ที่ทุกคนนะครับอยากให้ผมเล่นนักเล่นหนาแบบว่าพี่เล่นหน่อยแฟนบอกก็บอกพี่เล่นหน่อยพี่จัดให้ อยู่กันเป็นครอบครัวแล้วนะมงคล เฮ้เราจะมาดูนะครับในปราสาทนี้มีอะไรบ้างนะครับทุกคน โอ้ยดูสิโอ้โหดูเสียงโอ้โห เออครับขอใจครับพี่ใจพี่ใจพี่ มันก็คืองูอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยทำไมงูตัวนั้นแปลกๆวะงูตัวนี้มันทำไมมันทำไมมีอะไรครับเอ้ยทำไมมันวิ่งมาหาไปก่อนนะครับโอ้ย พี่ครับพี่โอ้แม่งน่ากลัวจริงว่ะทุกคน เออ ตอนนี้ผมแบบสงบนิ่งมากผมบอกเลยผมเป็นคนที่สงบนิ่งสุดๆในโลกใบนี้เว้ย ผมแบบไม่เคยสงบนิ่งขนาดนี้มาก่อนผมเป็นคนที่สงบนิ่งมากๆผมแบบว่าเป็นคน อืม คือเราต้องตีมันบอกว่ามันถึงจะไปแบ็คใจเย็นแบ็คเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังนะฟังนะเออเออ เราก็ต่อตัวไปเลยดีใช่ปะ เออเออ วิ่งอ่ะ โอ้ โห มีอีกไหม โอ้โห โอ้ my god เฮ้ยในนี้ในนี้ไม่มีอะไรเนาะคือมันไม่ได้มีงูแค่ชนิดนี้ไงทุกคนมันมีหลายชนิดเว้ยโอ้โหแล้ว ผมมาเล่นทำไมวะเนี่ย อะไรอ่ะดูโอ้โหมันบอกไม่ให้เราไปนู่นหรอหรืออะไร เฮ้ยเฮ้ยมีกล่อง มีกล่องเฮ้ยป้อนทองไอ้ชาร์จไม่ใช่ไอ้ชาร์จด้วยว่าแต่ เฮ้ยทุกคนผมเห็นอะไรแบบๆเมื่อกี้เหมือนผมเห็นอะไรแวบๆผมเห็นอะไรอุ้ยตัวนู้น infinity ฮ่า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 ไม่ว่าจะงูตัวไหนก็มาเถอะว่า อะไรอ่ะอันนี้คือ spawn ของอะไรอ่ะ ว้าว ทุกคนเห็นเหมือนผมที่ผมเห็นไหมเฮ้ยทำไมทำไมมันยิงไม่ได้เฮ้ยเอ๊ะทำไมมันกดคลิกเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรเดี๋ยวปั๊บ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 เฮ้ยเฮ้ยเหมือนเราจะตีอะไรไม่ได้เลยว่ะทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ผมตีไอ้ skeleton ก็ไม่ได้ธนูมันก็ไม่ให้ผมยิงเฮ้ยคืออะไรอ่ะแล้วเอามาให้เราทำไมแล้วนี่ผมอยากไปดูไอ้ตัวนั้นว่ะไอ้ตัวที่อยู่ข้างในว่ะไหนๆเราก็เล่นแล้วว่ะไหนๆเราก็เสียตังค์มาเล่นละโอ้ยอยากอยากตีมันได้อ่ะ อยากตีมันได้อ่ะ <laughs> ตีมันไม่ได้อ่ะช่างวันทุกคนไปโอ้โห แม่งตัวโคตรใหญ่เลยทุกคน ตัวแบบใหญ่มากอ่ะ เดี๋ยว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 โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห โอ้ยโอ้ยพี่ครับเป็นอะไรครับพี่เฮ้ยพี่ครับอย่าเพิ่งตีผมครับพี่ โอ้ยมันมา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  เฮ้ยมันตามผมมาเหรอเฮ้ยมันตามผมมาเว้ยทุกคนมาตามผมมาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตัวนี้อะไรเกิดอ่ะเฮ้ยแล้วทำไมผมตีมันไม่ได้ฮัลโหล คืนก่อนคืนก่อนโหแม่งตัวใหญ่มากขนลุกอ่ะ แม่งเงยอากาศอยู่อยู่ก็หนาวโห อะไรเออแป๊บนึงครับพี่ไม่เงยจะไปผมตีมันไม่ได้วะฮะแล้วผมตีมันไม่ได้แล้วเนี่ยมันมาบ้านไหนอ่ะลองดูฝั่งนี้สิเป็นยังไงโอ้ยท็อตมันให้เรามาน้อยจังวะมันให้ธนู infinity มาแต่ยิงไม่ได้คืออะไรวะฮัลโหลโอ้ มามองนงมองหน้าแล้วก็ล่อซะหรอกมันไม่ทำอะไรเรามันไม่ทำอะไรเรามันไม่ทำอะไรเรามันไม่ทำ แม่งเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันมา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  โอ้โอเคทุกคนนะผมจะลอง มันมองหน้าผมวะ เฮ้ย ทุกคนเยอะไปว่าผมเป็นร้อนในตรงนี้แล้วเมื่อกี้ผมขำร้อนในมันไปโดนเหล็กแต่เสียงผมออกมาสุดเพราะว่าผมกลัวจริงผมไม่กลัวเจ็บเรามาดูข้างๆก่อนนะครับว่าข้างๆมีอะไรบ้างนะครับทุกคนเนาะเราก็อย่าไปอยู่ครับ น้องงูเป็นไรอ่ะไม่เป็นไรกันน้องโง่ไม่เท่าไหร่ไปแล้วโอ้เจ็บวะเจ็บร้อนในวะโอ้เหมือนจะเป็นเกาะเหรอใช่ปะหรือทะเลทะเลทรายวะทุกคนอันนี้ผมไม่รู้นะอันนี้คือแบบว่าวิ่งวิ่งวิ่งออกมานะเพื่อที่ไม่ให้ไปเจอไอ้ตัวข้างในนะแล้วรอบข้างเหมือนมีหมู่บ้านวิลเลจเจอร์อยู่นะครับทุกคนผมว่านะไม่น่าจะมีอะไร หรือเปล่าแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ไปสุดเลยปะไอในนั้นอ่ะมาอีกรอบไปดิแต่ดูจากข้างนอกสวยเนาะแม่งทำให้งูอยู่ไม่ได้ทำให้คนอยู่หรอกเอาจริงๆตอนนี้ผมได้กลับมาแล้วผมเพิ่งไปครับอันนี้มาเลยนะทอดเอาให้เยอะๆเลยเพราะว่าข้างในมันไม่ได้มีแจกไงเออมันมืดจริงๆแล้วหาเรื่องไปที่อื่นแหละไม่ใช่แบบมาที่นี่ ไปก่อนนะครับเจอกันนะครับพี่ ผมว่าผมจะไปเอาของที่เดิมนะผมบอกเลยผมจะสำรวจที่เนี่ยให้ได้เยอะๆนะแต่แต่แต่ไม่หมดหรอกแต่จะทำให้เยอะๆแล้วกันเนาะอืมอุ้ยหลายที่อ่ะ ต้องมาเจอมันอีกแล้ว <laughs> มันกัดเลยอ่ะโอ้ยมันกัดเลยโอ้พี่ พี่พี่ใจเย็น ไป แม่งแม่งกูได้บุตรเกิดเลยโอเคผมจะมาตรงนี้ถ้าจะไม่ผิดมันจะมีตรงนี้อันนึงโอเคแต่ว่าไม่ใช่ตรงที่เราตุยตรงที่เราตุยอยู่ตรงไหน ของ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  แม่งเงยเกิดนี่เฮ้ยกล่องโอเค อุ้ยอุ้ยไทเดนสวยดิ สวยดิเอาดิเฮ้ยมันมันจะกลับมาหาเรา โอ้โหมันไม่สวยว่ะมันใช้ไม่ได้ไงคือมันใช้ไม่ได้อะทุกคนคือมันใช้ไม่ได้เว้ย โอ้ยแล้วเนาะแต่มาตีได้แค่งูไงมาตีได้แค่งูแต่แต่ก็เป็นเรื่องที่ดีแต่แต่แต่แค่งูบอกกูไป โอ้โห งูดักเกิด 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 โอ้โห ทุกคนผมอุตส่าห์ครับ มาอย่างเออเลยนะครับ เอ้ยทำไมมันมีพิษอ่ะ โอ้ยพี่ผมไม่เอาก็ได้ท็อตอะไปหาใหม่ก็ได้ โอ้ยไอประสาทงี่เง่าไอประสาทไม่ดี เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยในนี้น่าจะดี เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวผมหาหาที่ขุดเลยหาที่ขุดเลย ไม่ไหวแล้วไม่เออครับก็โอ้โหไอ้ฮะ เฮ้ย เฮ้ยไอตัวไอตัวเมื่อกี้มันทำให้เราลอยได้เว้ยข้างในปราสาทแม่งโหดเกินนะอยากอยู่รอบๆแบบผมไม่อยากเอาแบบแล้วผม เฮ้ยรอบๆก็มีโอ้โห พี่พี่ให้ผมตกปลาทำไมครับเนี่ยโอ้โหตัวอะไรวะ ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย ฝั่งนี้พี่กล่องปะ เฮ้ยงูเฮ้ยงูตัวจิ๋วเว้ยจิ๋วว่ะเฮ้ยแม่งงูขนลุกทุกคนผมขนลุกอ่ะตอนนี้ผมไม่ได้เปิดแอร์เลยเว้ยแล้วพัดลมก็ไม่ได้เป่าใส่ตัวเองนะเว้ยแต่หนาวหนาวยังไงไม่รู้อ่ะเฮ้ยกล่องนี้ผมต้องเอามาดูนะครับว่าจะเป็นกล่องอะไรนะครับทุกคนกล่องอาหารเอามาทำพื้นเลยนี่มันต้องมีของดีๆให้เราใช่ปะเอ้ยนี่ไงโต๊ะครับเราเหลือแค่ไม้เว้ยเฮ้ยอันนี้ไงนี่ไงโอ้โหไม้สองอันได้ stick แล้วเนี่ยรู้จริงไงห้องข้างในนั้นมันคืออะไรหืมโอเคเราครับนะครับทุกคนเกิดมาเล่นไหมครับเก่งมันก็อย่างนี้แหละเนาะทุกคนจริงๆนะ ก็โถมาไม่ว่าจะไอ้งูหน้าไหนเฮ้ยแต่มันตอนกลางคืนแล้วดิอ๋อตื่นแล้วเย่ ไป เอาทางตัน ว้าว คนรู้ มาอยู่แล้วตรงนี้ โอ้ยยบัตตาบาลาเฮบาลาฮาบาลาโฮมันกัดกูได้ยังไงล่ะนี่โอเคไม่มีตัวไม่มีตัวไม่มีตัวทุกคนไม่มีตัวไว้ตรงนี้ พี่ พี่ครับ ขุดขุดข้างขุดข้างขุดข้างเอาอุ้ยมี diamond อยู่ในนี้ดาบเพชรโอ้โหเรามาตีใครได้ที่ไหนล่ะเฮ้ยได้เพชรมาเราเอาไปทำชุดเกราะได้ โอเคชุดเกราะได้นะทุกคนชุดเกราะเว้ยชุดเกราะเว้ย ไปไปทำชุดเกราะก่อน <laughs> ไม่ มันผมว่ามันเกินไปละไอ้ตัวเนี้ยมันกัดเราได้ยังไงว้า ออกมาแล้วออกมาแล้ว เฮ้ยมันตีไอ้พวกนี้ไม่ได้นี่ว่าผมลืมว่ะผมลืมผมลืมผมลืมผมไปก่อนผมไปก่อนแต่อย่างน้อยเรามีเรามีเกาะเพชรแล้วเว้ยเรามีเกาะเพชรละเราเราสบายละเราสบายเปาะหนึ่งละผมมีลาวา เฮ้ยทำไมตีได้วะเฮ้ย เฮ้ยตีได้เร็วเฮ้ยตีได้เร็วอุ้ยไม่บักเร็วไม่บักเร็วไม่บักเร็วโอ้ไม่เกิด โอ้ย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 มันมามันมามันมาเฮ้ยเป็นไงพี่เป็นไงพี่โอ้โหแม่ง คือคือเราต้องโอ้ เราหนึ่งหนึ่งกับมันได้ป่าวะหนึ่งหนึ่งกับ เฮ้ยไอ้นี่คือใครนี่คือใครนี่คือใคร อยากได้ของคืนวะอยากได้ของคืนวะไม่อยากได้ของคืนอ่ะทำไงอ่ะกี่ตัวก็มาเถอะวะตอนเนี้ยเฮ้ยเหมือนมันไปข้างบนได้อีกเปล่าวะ เฮ้ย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 ผมอยากไปข้างบนนะผมอยากเฮ้ย เสี่ยงมากเราเสี่ยงมากแต่เราต้องทำเว้ย คือ คือ <laughs> สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ผมผมมาผมผมมาเยี่ยมครับผมมาเยี่ยมเยี่ยมครับพี่ ผมอยากรู้เนี่ยว่าข้างบนสุดมันคืออะไรผมจะวิ่งผ่าไปโดยที่แบบว่าไม่สนใจอะไรทั้งนั้น กลัวก็กลัวเอ้าไปมองหน้ามาตอนไหนวะเนี่ยเออ ทุกคนดูนะครับบล็อกในตัวผมนะครับตอนนี้ เยอะหรือเปล่าครับถ้าถือว่าเยอะแล้วผมจะปีนไปผมจะไม่ไปอะไรกับไอ้พวกนั้นแล้วผมจะปีนไป โอเคเรามาสูงสุดแล้วนะตอนนี้ เฮ้ยสูงสุดมันก็ต้องสูงจริงๆดิผมจะขุดดิ่งลงมานะมาดูว่าผมจะเจออะไรนะ โอ้โหยังสูงก็สูงมาก สูงมากบอกเลยชาวบ้านชาวเมืองข้างล่างแบบว่ามองผมนะครับอืมมองปราสาทนี้ก็จะเห็นผมอยู่ข้างบนนะอะไรอย่างนี้ ผมจะอยู่ข้างบนสุดนี่ผมอยู่ข้างบนสุดนะครับก็จะเป็นอะไรประมาณนี้เลยนะอ่าฮ่าในเวลาลองขุดลงไปดูว่าเราจะเจออะไรหรือเปล่านะตรงกลางห้องท่ามันไม่มีอะไรเราก็รอด เฮ้ยเฮ้ยบล็อกเขียวบล็อกเขียวเฮ้ยบล็อกเขียวคืออะไรบล็อกเขียวคืออะไรโอ้โห ขุดพวกเนี้ยน่าน่าน่าจะเสร็จ ล่วงก็กลัวแล้วเออ สรุปนะครับทุกคนชั้นสูงสุดที่นั่นนะก็คือที่ที่ผมตุยนั่นแหละโอเคนะครับทุกคนถ้าแบบนี้เป็นยังไงครับ ฮะโอเคทุกคนถ้าสำหรับคลิปนี้นะครับไปขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับแม่งหลอนจริงว่ะแม่งเป็นร้อนในก็คือแบบว่าเล่นไม่สนร้อนในอะตอนเนี้ยโอเคไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้า